สวัสดีครับ ทุกท่านครับวันนี้สั่ง ปีโมมา เดี๋ยวมาลองแกะดูกันครับว่าจะโมจริงไหม ครับ แพลตตินั่ม เอ เค เจ็ดจุดหนึ่ง ครับปีโม ทางร้านบอกว่าโมมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวลองเรามาเปิดดูครับว่า เขาจะโมมาแบบไหน นี่นะครับกล่องมันนะครับ แพลตตินั่ม เอ เค เจ็ดจุดหนึ่ง เขาบอกว่า ทางร้านโมมาแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าครับโมมาจริงไหม อ่าสวยครับสวยใช้ได้ครับรูปแบบ นี่นะครับ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนนะครับว่าช่างเขาโมมาไหม
แต่เดี๋ยวนี้พี่รู้สึกว่า ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีเรื่องก็เลยบอกขับรถไปไม่ต้องไปสนใจมันแล้วก็อยากเตือนคนขับคนขับรถในเมืองไทยเนี่ยนะมันก็จะมีมามาทำร้ายเราพี่แนะนำเลยน้องติดกล้องวงจรปิดคนที่ขับรถทุกคนให้ติดกล้องวงจรปิดกล้องอะไรนะกล้องหน้ารถเออให้ติดกล้องหน้ารถทุกคนเราก็ไปหลังจากนั้นเราก็ไปแจ้งความที่สนห้วยขวางใช่ตำรวจให้ความร่วมมือ
เขาบอกว่าถอดดูได้เลยถ้าไม่โมเขาจะไม่เอาตังค์ครับน็อตเท่ากันไหมครับ
ก็คือ เออเห็นตำรวจโทรไปตามมาเขาบอกเขาไม่มาแล้วเขาก็บอกว่าเราอ่ะ กดเบรกขับรถป้ายแดง ไปบีบแตรใส่ คุณขับมาตั้งสองปีแล้วป้ายแดงกูเลยรอเลขทะเบียนสวยอยู่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ต้องพักนะแต่นิดเดียวเอาเรื่องของฝรั่งต่างชาติก่อนที่บอกว่ามันมีความคืบหน้าเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมที่มีเชฟเดวิดเขาบอกว่ามันมีผู้ชายคนนึงก็เป็นฝรั่งเหมือนกันชื่อว่าคุณมาร์คกับคุณวรัญญาบุกเข้าไปหาเชฟเดวิดและหลังจากนั้นคนข้างนอกก็มีเสียงปืนดังปังปังปัง ปรากฏว่าทำให้ต้อง กลับมาก่อนกลับมาก่อนเลยเลยเลยออกมาเลยนะ ยังไม่ต้องช่วงต่อไปฮะกลับมาตรงนี้นะฮะประเด็นก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้เรามาเปิดดูก่อนนะครับ ว่าเขาโมมาจริงไหม พรุ่งนี้ถึงจะเอาไปใส่รถนะครับ โอ้ เขาบอกว่าเขาโมมาแล้วครับ จุบจับจุบจับได้เลย
จะเข้าไปทำร้ายเดวิดและเดวิดแย่งปืนกลับมาได้ วงจรปิดกับจดหมายเอาจดหมายก่อน เอาจดหมายก่อนนะคะ คือกลายเป็นว่าจริงๆแล้วมาร์คที่เอาปืนมาน่าจะไม่ได้ตั้งใจ
โอเคครับก็ใส่แดงๆเหลืองๆนี่เขาบอกเขาโมมาแล้วครับ
และจะฆ่าหมดเลยตำรวจบอกว่าไปเจอหลักฐานก็คือเป็นลายมือของมาร์คในกระเป๋าของมาร์คนะคะ
เดี๋ยวก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปใส่รถแล้วจะ เทสเสียงให้ฟังได้ยินนะครับผมขอบคุณครับ